เท่าไหร่ล่ะของหนู อ่ะไปไปซื้อแมส
เดี๋ยวหนูก็จะใช้ไปซื้อแมสอยู่ดี
เดี๋ยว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 ค่อยใส่ทีเดียวตอนซื้อแมส
อันไหนอันไหนคู่กันห้าสิบบาทคะ แต่นี่มันอ๋ออันนี้มันแบบไม่มีสายให้ใช่ไหม อ๋อไม่มีสายให้ไม่เป็นไร
หนูเอาลายไหนแล้วนี่ล่ะดูยัง
อ๋อแบบนี้แบบไม่มีสาย
แมสผ้าเหลือง
อ่ะหนูเอาแบบไหนล่ะ
อ่า
แมสผ้าก็ได้
ฮะ
เอาแมส
สีอะไร
สีม่วง
อ่า เอาไหนเอาสายไหน
ขอเงินเพิ่มซื้อแมสค่ะ
สายไหนเอาสายไหน คุณหนู
เออ
อ่ะถือถือแป๊บนึง
อ่ะ อ๋อไหนอ่ะ
ก็ก็ลงว่ายน้ำจะได้ ลงไหมล่ะ ก็ลงว่ายน้ำถึงจะได้
อ่าอ่ะก็เอาสิอ่ะ หยิบออกมาเอ๊ะ
เราให้อีกเท่าไหร่
อืม
อ่าอ่า
อืม เท่าไหร่ห้าสิบพอดีหรือเปล่า
ห้าแปดแล้วเท่าไหร่คะ ได้มาสามสิบห้าแล้วค่ะ ถ้าต้องทอนเท่าไหร่ทอนห้าบาทถูกไหม อ่ะต้องให้แม่ซักก่อนลูก ให้คุณแม่ซักให้ก่อนพี่วินลงว่ายน้ำไหม อ่าไปคิดดูไปคิดดูถ้าลงว่ายน้ำนะได้นะคะพรุ่งนี้นะ
ไป ไหนดูของที่โชว์หน่อยสิ ป้า เออไปได้ ไปกับพร้อมเหรอใช่พร้อมไหม ใช่พร้อมมา
ดิวมาช้ากว่านี้
เหรออ่ะบาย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 
ร้านค้าลืมของมานี่เลย ร้านลืมของ